พุทธเจ้าเฮ็ดให้จั่งใด
เออ พระพุทธเจ้าอยู่นำเฮา
บ่ สวดมนต์บ่พ่อเยอะ สวดมนต์ทุกมื้อบ่
บ่ได้สวดมนต์เลยเฮ้ย กราบยามมื้อเช้ามื้อแลงตัวนี้เด้อ
กราบยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
เออ หัวบ่นอน
หัวบ่นอนเพราะว่าพระพุทธเจ้าอยู่นำเฮา
เออ เออ อยู่นำเลย
โอ้
เฮาคนซื่อตัว
บ่
เออ คนซื่อ เมียคนบ่เล่น เล่นแต่ผู้สาว
เมียคนบ่เล่น เล่นแต่ผู้สาว
เออ ซื่อ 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 ซื่ออีหลีว่าซั่นเถาะ
เออ
เล่นแต่ผู้สาว เมียคนบ่เล่นจักเทื่อ
เขามักอยู่บ่
เนี่ย ผู้สาวบ่ เดี๋ยวนี้บ่ เมียเจ็ดคนบ่เดี๋ยวนี้
หมู่พ่อเยอะตั๋วนะ พ่อเยอะ
ห่วย สิตู่สิว่าไปถามเมียสบายเด้อ เมียใหญ่ เมียใหญ่อยู่พุ้นเฮือนสบาย เฮือนหมู่ย่านี่
พู้นยายฝายลาวไปนอนอยู่วัดป่าพู้น
โอ้ย สินอนนี่แล้วไปถึงป่าอยู่ห้วยพุ้น แล้วปลากระแยงไม้ใจ ให้เขาหักอยู่เฮือนยาวๆ อยู่
ปลากระแยง
เออ ปลาแยงปรากฏ
เขาเอามาฝากติ
เออ โอ้ เราถึกสะดุ้งได้ตัว
ว้าวไปน้อง
เนี่ย
จักโมงเลยพ่อเยอะตอนนี้
เดี๋ยวนี้บ่
เออ
4 โมงกว่าแล้ว
4 โมงแลง
เออ 4 โมงกว่า 4 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวนี้
อ้าว พ่อเยอะคือฮู้จัก
ฮู้จักตัว เบิ่ง มันเคยเบิ่งนาฬิกาตัว
เอ้า อันนี้บ่มีนาฬิกา พ่อเยอะคือฮู้จัก
มีตัว
ใส่นาฬิกาพ่อเยอะ
นาฬิกาบ่ได้เอาไว้ ไว้นั่นอยู่นำเสานาลีพุ้นนี่
โอ้ นาฬิกา
นาฬิกาไซโก้อย่างดีตัวแขนเครือคือหยัง
ไซโก้อย่างดี
ไปซื้อกล้วย ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าแขนไปเลย
โอ้ บ่มีนาฬิกาก็เบิ่งเวลาเอาฮู้เนาะ พ่อเยอะเนาะ
จักตัว 4 โมงกว่าเลยเดี๋ยวนี้
เจ้าอยู่เฮือนนำเอื้อยนางน้อยติ
เออ
นางน้อยจักคน สอง ลูกเพิ่นใหญ่เบิดแล้วแม่นบ่
ครูพ่อยเป็นลูกผู้ใหญ่หมู่ หัวปีนางน้อย
เออ ครูพ่อย ครูพ่อย
เป็นครูแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้
เมียผัวอาจารย์ใหญ่ ผัวครูพ่อย เงินเดือน 50,000 หมดครูพ่อย
โอ้ คือหลายแต่ว่า
อาจารย์ใหญ่เงินเดือน 100,000 บาท
บ่
เออ
โอ้ ดี ดีแล้ว
ผู้ใหญ่ ดีแล้ว ไปผู้ข้าอยู่บ้านน้อยผู้เดียวนี่
บ่
เออ อาจารย์ใหญ่
เออ เออ ดี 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 ดี
เออ ลูก ดีแล้ว ลูกหัวปีเท่านั้นหน่อย
ดีแล้ว เจ้าอย่าหลง โอ้ เจ้าก็หลงคือเขาเลย พอเยอะยามเฒ่ามา
เมื่อเฒ่ามาก็หลงเลย หลงลูก
103 ปี
หลง ว่ะ หลงลูกหลงหลานตัว
103 ปี สิให้มาหาอีกอยู่บ่
เออ
สิให้มาหาอีกบ่
มาหาก็ได้ บ่ยากดอก
เอ้า
สิมีเงินแสนสุพรรณซ้ำบาท บักกันมาบาท
มีเงินแสน
มีเงินแสน แสนสุพรรณ 300,000 ซ้ำ ถ้าเบิ่งแล้วสิเอาให้ว่า มาโลด มื้ออื่นเช้าสิมาขอเพิ่นอยู่ดอก
มื้ออื่นสิไปทำงานแล้ว
บ่
อยู่ นอนอยู่เฮือนอาทิตย์หนึ่งแล้ว เออ คือพ้อว่าพ่อเยอะอยู่เฮือนบ่
อ๋อ เนาะ เนาะ ที่หนึ่งอะเนาะ
บ่ได้ถามยายเซียนนี่เลยนี่
บ่
ว่าหรือเป็นวิญญาณแล้วหรืออยู่เฮือน ว่าซุ่มมาเบิ่งซื่อ
เออ
พอดีว่าพ่อเยอยังอยู่เฮือนอยู่ บ่ทันได้เป็นวิญญาณอยู่
เออ บ่ทันเป็นวิญญาณอยู่ เอ้า
เลยมา โอ้ พอดีเลยว่า ขึ้นไปหาพ่อเยอเลยว่า
เออ
พ่อเยอสิจำได้บ่ว่าหรือลืมแล้วอะ
บ่ลืม บ่ลืมแล้วเว้ย
มีคนมาเล่นนำเจ้าอยู่บ่พ่อเยอ บ่มีเด้เนาะ
บ่มี บ่ค่อยมีเลย ยามเว็นมา ยามมื้อคืนมีแต่ผู้สาวมานอนนำ เมียหลาย
ยามมื้อคืน
เออ เจ็ดเมีย
อู้ เจ็ดเมีย ไส เมียที่หนึ่งอยู่ไส เมียไส นางฟ้าบ่เดี๋ยวนี้ เว้านางฟ้าบ่
ไสก็ เว้าเมีย เมียบ่ โอ้ย หลาย หลายอีหลีตัวนั้นแม่นแล้ว สืบเบิ่งทีหลังเด้อ
พู้น บ่ไปสืบแล้ว พ่อเยอเว้า
ได้เจ็ดเมียพู้นเด้
พ่อเยอเว้าหลานก็เชื่อแล้ว บ่ไปสืบดอก
เออ สืบเบิ่งเอา มันสิแม่นบ่
<laughs>
เบิ่งเอาว่า
พ่อเยอขี้โม้เฮ้ย พ่อเยอขี้คุยเฮ้ย พ่อเยอโม้เลย
โอ้ย ขี้คุยเลย แม่นอีหลีน่ะ
โอ้ ขี้โม้เลย นายฮ้อยงัวใส่คุณ นายฮ้อยควายใส่ ควาย
ฮ้อยควายตัว
ควายมันเบิดแล้วสมัยนี้นั่น
เออ ยังหลาย ยังหลาย ไปหมู่บ้านได้โลด ซื้อฮอดบ้านละมนพุ้น
ซื้อควายน่ะ
เออ
โอ้
ซื้อมาได้โลด
บ่พ่อเยอ
เออ บ้านนั้นบ้านนี้ไปเลย แล้วมื้อเช้าก็ไปโลดน่ะ
เออ จัง
ห้อยเครื่องกับห้อยเครื่องซื้อนำกัน เออ ขี่รถหาซื้อเลย
บ่
เออ
เฮือนคือสะอาดแท้ว่ะ เออ เมียนเฮือน
เฮือนหลายส้วมตัว
บ่หลายส้วมได้นี่แม่ เฮือนสะอาดเด้นี่
เออ
อยู่
เราปัดดี เราน้อย
ปัดดีเนาะ
เออ
เมียนดีแต่ว่า
เราห้อยหกเด้
เออ จังว่าแหล้ว โอ้ เออ พ่อเยอก็อยู่สำบายดีเว้ย พ่อเยอดีเลย
เออ
ดีแล้ว พ่อเยอแข็งแรง
เออ
คือหูดี หูดีอยู่บ่นี่
ดีตัว
บ่เอาวิทยุน้อยมาฟังคันหูดี
เออ หูดี หูดีคือหยัง
คือว่าฟังหมอลำหูดีนะ
แต่ว่าบ่อยากซื้อมาปานใด มันบ่ใคร่อยู่เฮือน บ่แม่นมันได้อยู่แต่มื้อนี้เองว่า
เจ้าน่ะ
มื้อค่ำ ค่ำจะมาเด้ คงไปหาซื้อควาย
พ่อเยอนั่น เนี่ยว่าหลงแล้ว เจ้าอยู่เฮือนทุกมื้อ เจ้าบ่ได้ไปซื้อควาย
ไปคู่มื้อตัว บ่ได้ไปแต่มื้อนี้
บ่แม่น เจ้าหลง พ่อเยอ
มาซ่อม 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 มื้อแลงบ่เชื่อ มาซ่อม มาซ่อมมึงโลด
เจ้าหลง
บ่หลงเลยเฮ้ย
ตอนนี้เจ้า 103 ปีนี่ เจ้าอยู่แต่เฮือน เจ้าบ่ได้ไปขายควาย
ขายอยู่แล้ว ไปกับฮ้อยเครื่องตัว
ห้วย
รถฮ้อยเครื่อง
ฮ้อยเครื่องซะอีกนะ ฮ้อยเครื่องมาแต่
ฮ้อยเครื่อง เฮือนอยู่ทางพี้ไสเดี๋ยวนี้เฮือน
บ่แม่นเพิ่นไปจี้เบิดแล้วบ่
บ่
เหลือแต่เจ้า
ค้านำกันอยู่คู่มื้อเฮ้ย
เหลือแต่เจ้านี่เฒ่ากว่าหมู่เบิดบ้านเดียวนี่ เจ้าอายุหลายกว่าหมู่
บ่เฒ่าเลยเฮ้ย
เจ้าอายุหลายกว่าหมู่
ยังไปขายควายได้คู่มื้ออยู่